Ein Ungarisch.
มาที่อันตรายมากนะอันนี้ก็เป็นภาษาฮังการีนะคะ คือโจรเข้าใจทั้งภาษา ได้กระดูกมาแล้วนะคะ ที่พี่ FC แนะนำมีต้นว่านหางจระเข้ ซิลิโคนฝรั่ง อันนี้ก็บ้านเรามีเนาะพี่ๆเนาะพันเนี้ยเนี่ย180ดีนะ
Mhm.
นี่ค่ะมันจะเขียนว่ามิ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีจากประเทศเซอร์เบียค่ะ วันนี้อุ้มจะพาทุกคนนะคะ มาร้านขายต้นไม้นะ อุ้มจะมาดูต้น Lavender นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอุ้มจะได้ Lavender ไปไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเดินดูต้นไม้แปลกๆด้วยนะคะ มีต้นไม้บางพันธุ์ที่มีลักษณะแล้วก็มี พันธุ์นะคะ ชนิดเดียวกันกับที่เมืองไทยเลยค่ะ เดี๋ยวมีต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันจ้า นี่ไงคะเราไปดูต้นไม้กันก่อนแล้ว นี่อันนี้ไปดูมาตอนนี้สวย มีต้นไม้คล้ายๆบ้านเราเลย อันนี้ก็ต้นแอปเปิลน้อยนะคะ คล้ายๆลูกสมอเลยพี่ๆ อันนี้ก็ ต้นหน่อไม้ต้นไผ่ แต่ว่าบ้านลุงอิมเรมีเราไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเราไปขุดบ้านลุงอิมเรกัน นี่ค่ะ เออ นี่ไงกุหลาบเป็นพุ่มอย่างเงี้ยสวย มาดูลาดเลาก่อนค่ะ ไม่ค่อยมีหลากหลายเหมือนเยอรมันเลย แต่ก็พอมีเนาะ เหมือนเขาไม่ค่อยดูแลเลยค่ะพี่ๆ จะมาหา Lavender นะ ไม่มี Lavender เลย มันไม่ค่อยมีต้นไม้หลากหลาย มีต้นว่านหางจระเข้ เอ๊ะอันนี้ดอกบ้านเราเขาเรียกดอกอะไรนะคะ เอ๊ะมันไม่มีบานเลย ทับทิม ไม่สวยเลยอะ อันนี้มีต้น พุทธชาติ ไม่สวยเลย อันนี้ไง Lavender หรือเปล่า นี่ไง Lavender กระจิ้วเดียว Basilikum ซิลิคุมฝรั่ง พริกน้อย ชิลีปาปริก้า บ้านเรามีเนาะพี่ๆเนาะพันเนี้ย โอ้นี่ไง Basilikum
Wo ist Lavendel?
Da hinter dir นั่นอะ Lavender อยู่ตรงนี้ค่ะ Ja Baby Lavender
Ist da dran?
Ja
Okay.
เนี่ย 180 ดีน่า
Mhm. 1,50 € ungefähr.
160 1 ยูโรกับ60 เซนต์นะคะ
Es wird doch größer, oder?
Ja โอ้ยดูเขาไม่รดน้ำเลยเสียดาย โอ้ดูเหี่ยว เขาไม่รดน้ำอ่ะ สงสารจังเลย เนี่ยต้องตัดออกใช่ไหมโอ้ยบรมเทิมเลย Basilikum นะคะพี่ๆ นี่ก็สาระแน่ นี่ค่ะมันจะเขียนว่ามิ้น อันนี้ก็มิ้นด้วยเหรอ เพิ่งเคยเห็นนะมิ้นสีอย่างเงี้ย หากระดูกให้โคล่าก่อน Hat keine. Sieht so ähnlich.
Dann haben sie nicht. Dann haben sie nicht.
Liebling sieht so ähnlich, aber das sind die echte Knochen, aber was ich meine, das ist
Okay.
หอม อ๋อตอนนี้ เชือก จน500นี่ไง Liebling
Aber soll ja, hast du schon genug hast du.
Ich hab zwei
Ja.
อยากได้ยังไงคะอ๋อ das ist auch เหยือกอ๋อ นี่ไง อยู่ตรงนี้สวยๆ ปุ๋ยไม่คล้ายบ้านเราเลย ดูสิ ราคาเท่าไหร่ 1,700 1,750 ดีน่า Oha. Okay, das sind ja zwei Stück Din da. Zwei Stangen. Kostet 17, 1750 Dinar. แพงมาก อันนี้ก็ เฮ้ยสวยๆน่ารักเยอะอ๋อนี่ก็คล้ายๆต้นบ้านเราอืมต้นหูกวางอ๋อมันหลุดมือมานะแล้วนะคะ มีทุกอย่างมีการเย่ Ja. Ja. Shower gel. Look.
Okay, nehmen wir das.
This one. ฟ้าแพงกว่าเยอรมันมากมากว่าแล้ว kostet
Und Palmolive, das war Palmolive ist ja, was habe ich gehabt?
แพงมาก เลย
Meine Ribice, wo du hergeschenkt hast. Ganz selten, dass du findest, 1 Liter.
Aber
So, jetzt gucken wir nach
na.
Vodu, Pivo, was sind.
Ah, 4 Ding Alkohol. Doch, มีแอลกอฮอล์
Ja, das ist Premium.
Was ist das?
Das ist, was wir trinken immer, ja?
นี่ไง null แอลกอฮอล์นี่ ไม่มีแอลกอฮอล์นี่อร่อย มีบาคาร์ดี้ด้วยนะ ดีต่อใจ แต่ราคาแพงมาก นี่ราคานี้อร่อย
In Serbien gemacht, aber Prozente sehe ich nirgends.
Prosecco ไวน์ อู้แพงมาก แพงสุดๆ Sehr teuer. Guck mal, der an.
Ja, das ist auch nicht teuer. Ist das nicht den Nachbarn? Steht dran.
Cola.
Steht dran.
What say?
Gefährlicher Hund.
Here's a say very dangerous dog of Serbia
Ja, ja.
ในภาษาเซอร์เบียนะคะ แปลว่า
In Ungarisch.
หมาที่อันตรายมากนะนี่ก็เป็นภาษาฮังการีนะคะ คือโจรเข้าใจทั้งภาษาเซอร์เบียนและภาษาฮังการี อันนี้คือหมาในจินตนาการ
Very dangerous.
อันนี้คือหมาในความจริงนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้คือหมาในความจริงนะคะ โจรจะกลัวหนูไหมลูก ไม่กลัวหรอกค่ะ ดูสภาพแล้วอะนอนทางอีก สภาพนี้โจรคงไม่กลัว
So, jetzt mal Kühlschrank voll bitte.
ย่า
I make inside, okay?
ได้กระดูกมาแล้วนะคะ ที่พี่ FC แนะนำอุ้มไปหามาให้น้องกัดแล้วนะคะ นี่ น้องก็กัดไปค่ะ เป็นกระดูกของ ยี่ห้ออะไรนะที่ดังๆอ่ะ เพชรดีกรีเนาะ ก็ให้น้องกัดไปค่ะ ตอนนี้ฟันก็หลอแล้วด้วย ฟันร่วง สี่ซี่แล้ว กัดไปค่ะลูกกัดกัดกัด เอามาจากบ้านลุงเอ็มเรนะคะ อุ้มจะทำต้มจืด อยากทำเมนูอื่นค่ะ แต่ว่า แกบอกว่าต้มจืดแตงกวามันอร่อยมากนะคะ อุ้มก็เลยไม่รู้จะทำเมนูอะไรค่ะ พี่ๆก็เลยต้องทำต้มจืดแตงกวานะคะ แต่วันนี้อุ้มจะยัด หมูสับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นไปด้วยค่ะวันนี้ หนุ่มๆ
Du hast schon recht.
ทำงาน อันนี้ทอเสื้อ
So ist gut.
คุณรับให้ช่าง
Warte mal jedno.
มีรถมาด้วย
Da ne zakasniš.
อย่านอสไปเอา โคล่ามานี่ลูก มานี่เฮียเอ้ยเอ้ย
Hola.
มานี่ หยุดอยู่ตรงนี้ stop stop มานี่เลย นะนะนะ
Hola.
เฮียไป
Ajde,
<laughs>
ajde.
ไอ้ no
Dođi. Bravo. Ej.
<laughs>
Bravo, bravo, bravo. Ajde. Ljudima na. Ajde. Ćao. Ćao.
Kako se ej.
Hey, hey, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게.